สวัสดีครับ พบกับรายการผู้บริหารศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยผมนายสิทธิเดช บัญติ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษานะครับ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจท้าทายนะครับ เราไปชมกันเลย
สวัสดีค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงค่ะจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์สมุทรสาครในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะสวัสดีท่านผู้อำนวยการราเมศ ว่องนวลศรีค่ะค่ะก็
แหมดูเป็นคนห่างไกลยังไงนะ
ก่อนที่
<laughs> เจริญทุกวัน
<laughs> นิดนึงนะคะก็ก่อนที่จะดำเนินถามในประเด็นต่างๆนะคะก็อาจจะต้องขอเรียนถามก่อนที่ผอจะมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ค่ะท่านผู้อำนวยการได้มีประสบการณ์การทำงานที่ใดมาบ้างคะ
อ่าถ้าในฝ่ายบริหารนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นผู้บริหารมาสิบปีแล้ว
ค่ะ
นะครับ ก็เริ่มจากการดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดพุทธบูชานะครับ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตหนึ่งสมัยก่อน
ค่ะ
แล้วก็ได้มีโอกาสข้ามห้วยนะครับ มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศึกษาเนี่ยเป็นครั้งแรกก็คือณโรงเรียนบ้านโลงเข้นะครับ
อืม
ซึ่งตอนนั้นก็คืออยู่ในสังกัดของสพปสมุทรสาครนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้มีโอกาสย้ายกลับถิ่นเดิมมัธยมก็คือที่โรงเรียนหลักสองส่งเสริมวิทยาอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
ค่ะ
ตอนนั้นสังกัดก็สพมสิบเดิม
อ๋อ
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นสมุทรสาครสมุทรสงครามในปัจจุบัน
ค่ะ
แล้วก็ย้ายมาที่เรา
ค่ะ
นะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
ค่ะ
จนถึงปัจจุบันครับสองปี
ค่ะก็อย่างที่ท่านผู้อำนวยการได้บอกในส่วนของประวัติการทำงานนะคะก็คือส่วนใหญ่เราจะอยู่ในสมุทรสาครซะส่วนใหญ่แล้วก็น่าจะเป็นที่คุ้นชินในท้องถิ่นอยู่แล้วนะคะก็เราจะได้เข้าสู่ประเด็นคำถามเลยแล้วกันนะคะก็สำหรับประเด็นคำถามนะคะก็คืออยากจะทราบถึงแนวทางนะคะการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนนะคะแล้วก็ท้องถิ่นนะคะว่าท่านผู้อำนวยการมีแนวคิดแบบใดแล้วก็มีแนวคิดที่จะพัฒนาไปในแบบระยะยาวแบบใดบ้างคะ
อย่างนี้ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าทักษะที่สำคัญที่สุดของผู้บริหาร โดยเฉพาะผู้บริหารโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ย
ค่ะ
คือเรื่องสัมพันธ์ชุมชน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยตั้งแต่พอพี่มารับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนขนาดเล็ก บ้านโรงเข้เนี่ยเป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่อยู่ในเรือซอกหลืบของอำเภอบ้านแพ้ว
ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งบอกได้เลยว่ามันทั้งห่างไกลความเจริญ และแน่นอนวันแรกที่เข้าโรงเรียนไปเราก็รู้เลยว่าเหนื่อยแล้ว
ค่ะ
ก็คือมีแต่ซากปรักหักพังเต็มโรงเรียน
รู้แล้วว่างานจะเยอะ
ใช้คำว่าเต็มโรงเรียนแล้วก็ทรัพยากรไม่ได้เอื้ออำนวยอะไรแล้ว และที่สำคัญคือชุมชนก็เป็นชุมชนเกษตรกรรม
<laughs> ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องของรายได้ประชากรมันก็ไม่ดี และไม่มีโรงงาน
ค่ะ
ไม่มีอะไรเลย มีแต่บ่อปลาสลิดกับสวนมะพร้าวเพราะฉะนั้นแน่นอนว่า
ใช่ค่ะ
อ่าสิ่งแรกที่พี่คิดตอนนั้นคือเราจะพัฒนาโรงเรียนเราต้องใช้ปัจจัย
ใช่ถูกต้อง
นะครับก็เลยเกิดเนี่ยเป็นโมเดลของพี่ตั้งแต่บ้านลงเข้เลย
ค่ะ
ก็คือพี่เรียกว่าทฤษฎีสี่สร้าง
อ๋อค่ะ
นะครับทฤษฎีสี่สร้างเนี่ยมันมันถูกวางแผนอย่างเป็นระบบก็คือว่าเราจะทำยังไงให้เกิดอ่าเขาเรียกอะไรอะความร่วมมือจากชุมชน
ค่ะ
ทั้งองค์กรภายนอกองค์กรภาครัฐภาคเอกชนทั้งหมด
ค่ะ
เข้ามาช่วยเราตามหลักการ all for the อ่า all for education
ค่ะ
ซึ่งซึ่งตอนนั้นน่ะพี่คิดก่อนที่คำนี้จะมาใช้ในปัจจุบันซะอีกก็คือพี่คิดว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้ให้ทุกภาคส่วนในสังคม
จะมา ค่ะ ช่วยกัน
มาช่วยกันทำการศึกษาให้ดียิ่งขึ้นนะครับก็ก็ก็เลยออกมาเป็นตัวอยู่สี่
ค่ะ
สี่ สี่สร้างก็คือมันก็จะเป็นลักษณะว่าอ่ะโอเคทฤษฎีมันเริ่มอย่างละอย่างแรกเนี่ย
ค่ะ
ก็คือสร้างความเข้าใจ
ค่ะ
คือคำว่าสร้างความเข้าใจของพี่เนี่ยก็คือว่าจะทำยังไงให้ผู้ปกครองชุมชนและรวมถึงองค์กรภายนอกทั้งหมดเลยเข้าใจในเป้าหมายการพัฒนาโรงเรียนของเรา
เข้าใจ ค่ะ
การพัฒนาการศึกษาของเราคือถ้าเขาไม่รู้ว่าเราทำอะไรเขาจะมาช่วยเราได้ไหมล่ะ
อ่าใช่ค่ะ
อ่ะแต่ถ้าเกิดเขารู้ว่าเฮ้ยผอ.คนใหม่มาปุ๊บเฮ้ยมามีจะทำตรงหนึ่งสองสามสี่ตรงนั้นพี่ว่ามันมันสื่อสารมันชัดเจนว่าอ่ะถ้าเกิดเขามาช่วยเราจะทำอะไรบ้างอย่างอย่างตอนนั้นเนี่ยบ้านลงเคเนี่ยพี่บอกเลยว่าพอพี่เข้าไปพี่บอกเลยเฮ้ยเราจำเป็นนะที่เราจะต้องพัฒนาเรื่องของอาคารสถานที่สิ่งแวดล้อม
ค่ะ
เราจะพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดีพี่ชัดเจนเลยและก็พัฒนาเรื่องของการอ่านออกเขียนได้ก็ลุยปูพรมกับชุมชนอันนี้ชุมชนไม่ไม่มีเงินมากมายนะใช่ไหมครับอ้าวเราจะทำยังไงพี่ก็นึกถึงเศรษฐี
ค่ะ อืม
เศรษฐีไม่ได้อยู่ตรงนี้แต่เศรษฐีอยู่ที่กรุงเทพ
ค่ะ ค่ะ
ก็เผอิญอ่ะมี connection อยู่ก็ไปขายเนี่ยพวกนี้ว่าเฮ้ยมาช่วยกันทำโรงเรียนดีๆให้กับชุมชนเล็กๆไหม
ค่ะ ค่ะ
ก็เอาแผนไปเสนอพอทุกคนเข้าใจตรงกันพี่ก็จัดประชุมที่โรงเรียนเชิญชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านรวมถึงผู้ปกครองเครือข่ายทั้งหมดมาอ่ะว่าเรามีแผนอย่างนี้เราต้องการอะไรที่ให้เกิดขึ้น
ค่ะ
จนกระทั่งอ่ะโอเคเราเข้าใจตรงกันแล้วนะสิ่งเหล่านี้เราเรียกว่าระเบิดจากภายใน
อืม
ให้มันออกมาจากพวกเราเนี่ยว่าโอเค Impact ไปถึงชุมชนแล้วอย่างน้อยๆชุมชนก็บอกแล้วเฮ้ยผู้บริหารคนแม่งเข้าท่าเว้ยเฮ้ยมีวิสัยทัศน์นะ
อ่า ค่ะ
อ่ะมาต่อมาพอสร้างความเข้าใจแล้วเราจะสร้างอะไรต่อสร้างความเชื่อมั่นครับ
ค่ะ
นี่คือสร้างที่สองคำว่าสร้างความเชื่อมั่นคือเราจะต้องทำทันทีคือทำให้ยังไงให้คนในชุมชนคือน้องต้องเข้าใจก่อนว่าชุมชนเนี่ยถ้าเราไปแล้วเราทำให้เขาดีขึ้นทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยโอเคโรงเรียนเนี่ยเป็นของชุมชนมันมีความผูกพันกัน อย่างแรกก็คือ บ้านพระครูพี่ขึ้นไปโยเยโยเย
อืม
ใช่ไหมครับอาคารบ้านเรืออาคารเรียนก็ปลักอปันโซม อ่ะเราก็ใช้ทรัพยากรจากพรรคพวก connection เราจากมาที่เราไปขอเนี่ยพี่มีโครงการหนึ่งเรียกว่าโครงการส่งเสริมความร่วมมือจากองค์กรภายนอก
ค่ะ
เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาซึ่งโครงการนี้บอกเลยว่าเราทำอะไรบ้างซ่อมบ้านพระครูซ่อมเพื่ออะไรเพื่อให้ครูมีขวัญกำลังใจที่ดี
ใช่
แล้วพี่ก็เชื่อมโยงกับหลักของทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับว่า
ค่ะ
รู้ไหม ตอนที่ในหลวงตั้งมูลนิธิที่เกี่ยวกับการศึกษาขึ้นมา พระองค์ทำสิ่งใดเป็นอันดับแรกทุกคนก็ไม่รู้แน่นอนเขาบอก พระองค์สร้างบ้านพระครูให้
อืม
ซ่อมบ้านพระครูให้ครูเขาบอกว่าครู ไม่มีความสุขเลยแล้วครู
อ่าใช่ค่ะ
อ่ะใช่ไหมครับเพราะนั้นให้ขวัญกำลังใจครูก่อนให้ครูมีความสุข
ค่ะ
ให้ครูครูก็จะเกิดความมุ่งมั่นตั้งใจ
ค่ะ
จากสิ่งเหล่านั้นแหละก็เลยเกิดขึ้นมาว่าก็เกิดโปรเจกต์ขึ้นมา อ่ะต่อมาอาคาร สิ่งแวดล้อมทั้งหลายเราก็ระดมทรัพยากรมาที่จำได้เลยยังยังภูมิใจณตอนนั้นภูมิใจมากก็คือ เราระดมเงินได้ประมาณ สองถึงสาม ล้านซึ่งเป็นเรื่องเรื่องมหัศจรรย์ของแถวนั้นว่าแต่แต่ก้อนแรกน่ะมาล้านหนึ่งก่อน
อืมถือว่าเยอะมาก <laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
ก็คือก็เอามาจัดการตามที่เราไว้แล้วก็เกิดโครงการดีๆมากมายเช่น เด็ก ประถมต้องโครงการอาหารกลางวัน
ค่ะ
ใช่ไหมครับเราก็มีโครงการไข่วันละฟอง
ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณบ้านทองหยอดด้วยบริษัทบ้านทองหยอดนะครับที่ดีแบตอะนะครับอ่าก็เบิร์นเขาเป็นพรรคพวกกันเขาก็อุดหนุนเลยไข่สัปดาห์ละแปดร้อยฟองมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
คือให้เด็กได้ทานทุกวันอ่าแล้วก็ตรงนี้ก็มาอ่ะเริ่มของการพัฒนาเรื่องอ่าสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
นะครับทำให้มันดีขึ้นมา นี่แหละครับก็คือ
มันก็เลยเกิดความเชื่อมั่น
เกิดเชื่อมั่นผู้ปกครองเขาเห็นปุ๊บมาตอนนี้คนแถวแถวบ้านลงเข้เขา
ใช่ค่ะ
เขาไม่มีเงินแต่เขามีแรงเขามีเวลาเกษตรกรรม
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นอ่ะเขาก็คนละไม้ละมือช่วยอะไรได้โรงเรียนมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบ
อ่า
รวดเร็ว
ค่ะ
นะครับตอนนี้ ก็จะมีคำถามว่าไอ้คำพูดต่อมาว่าผอ.มาอยู่สองปีเดี๋ยวก็ย้ายอ่ะทุกคนจะเจอหมดนะครับ
อืม <laughs>
อันนี้เราจะทำยังไงให้เขารู้สึกว่า
มั่นใจ
มัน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 ต้องยิ่งกว่ามั่นใจอะยิ่งกว่าเชื่อมั่น
<laughs> ค่ะ
สร้างที่สามครับ
ค่ะ
ศรัทธา
อ่าใช่สำคัญ
ศรัทธาจะนำอ้าวแน่นอนศาสนานึกถึงหลักศาสนา
ถูกต้องค่ะ
ศาสนาที่ดำรงอยู่ได้เพราะศรัทธาตัวเดียว
ใช่
เพราะฉะนั้นเราจะทำไงให้เขาศรัทธาในวิธีการศรัทธาในสิ่งที่เราทำให้โรงเรียน เพราะฉะนั้นแน่นอนครับสิ่งเงินที่ลงไปแรงที่ออกมาช่วยกันเนี่ยที่มาปรับสภาพแวดล้อมก็ดีปรับเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมส่งเสริมเรื่องการอ่านออกเขียนได้อย่างเป็นรูปธรรมทุกอย่างหมด ศรัทธาก็คือรางวัล
อืม
ที่โรงเรียน
ได้รับ
ได้รับในแต่ละปี
ค่ะ
ให้เขาเกิดความเชื่อมั่นว่าเฮ้ยผู้บริหารเก่ง
อ่า
เฮ้ยครูเราก็เก่ง
ค่ะ
เอ้าสืบเนื่องไปถึงนักเรียน
ใช่
เพราะฉะนั้นก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับศรัทธาไม่ได้สร้างง่ายๆ
ถูกต้องค่ะ
แน่นอนมันใช้ระยะเวลา
ใช้เวลาสำคัญมาก
เราก็หาหลักก่อนว่าเราจะทำยังไงในสิ่งที่เราเป็นไปได้แน่นอนถ้าบ้านลงเข้ไปแข่งเรื่องวิชาการกับโรงเรียนอนุบาลสมุทรสาคร
อาจจะ <laughs> ไม่ไหว
ไม่ work ไม่ไหวหรอกนะครับ เราก็หาจุดจนกระทั่งเราเจอศักยภาพบางอย่างของเด็กกับครู
ค่ะ ค่ะ
คือแต่ก็ทำสำเร็จนะครับ สุดท้ายไปทางมันมันก็ค่อยๆพัฒนากันไปอย่างเอาเรื่องอ่านออกเขียนได้ก่อน
ค่ะ
ก็ก็จากโรงเรียน top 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 list นะ
<laughs> ท็อปด้านล่าง
<laughs> ก็กลายเป็นว่า
ค่ะ ขยับขึ้นมา
ขยับขึ้นมาเป็น top สิบแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับ ภายในเวลา สองถึงสาม ปีที่บริหาร แล้วก็เราก็ได้ที่ที่ภูมิใจตอนนั้นเลยคือ มันเริ่มมีความประสบความสำเร็จแล้วในผลงานนักเรียนจากศิลปหัตถกรรม เราเคยได้แค่ระดับจังหวัด
ค่ะ
มันก็ไประดับภาค
กระโดดขึ้นมา ค่ะ
และสุดท้ายมันได้ระดับประเทศด้วย
ค่ะ
คือการตอบคำถามสุขศึกษาพละศึกษา
ค่ะ
ได้เหรียญทองชนะเลิศ
อ๋อค่ะ
นะครับ มันก็เลยเป็นความภูมิใจ
เรียกได้ว่าเราเราเจอทางถนัดของเด็กค่ะ
ใช่ใช่ครับ พอผู้ปกครองศรัทธาตอนนี้ทุกอย่างเขาก็จะมาอุดหนุนเรา โดยอันนี้เราไม่ต้องขอละ
ค่ะ
เขาจะเดินเข้ามาเองผอ.มีอะไรช่วย ทุกคนมีอะไรช่วย
อืม
แล้วพี่ก็เลยมั่นใจว่าตรงเนี้ยเฮ้ยโอเค มันดีมันเป็นแนวทางที่ดี แน่นอนมันก็จะเกิดจะสร้างสุดท้าย
ค่ะ
สร้างความยั่งยืนละ
อ๋อค่ะ
มันก็นอกนั้นอ่ะสร้างเข้าใจให้ตรงกันนะครับ สร้างความเชื่อมั่นให้กับอ่ะผู้ปกครองชุมชน
ค่ะ
สร้างความศรัทธา เมื่อเขาศรัทธาเราละบอกได้เลย
จะศรัทธายังไงให้ยั่งยืน
มันจะเกิดความยั่งยืน เขาก็จะช่วยเขาเขาถือว่าโรงเรียนนี้ก็เป็นของเขาของชุมชน
ใช่
เรามาทำไว้ไม่ได้เสียหาย
ค่ะ
ขออาคารให้ใหม่ทุกอย่างปรับมากลายเป็นการลงการเรียนอะไรก็ดีขึ้นในระดับ top สิบ นะครับ มันก็มีผลงานมาชุมชนก็เข้ามาอบอุ้มชุ่มอุ้มชูกันไป เพราะฉะนั้นคำว่ายั่งยืนคือ แม้ไม่มีผอ.ราเมศ ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ในระดับที่ดี
ค่ะ
ผลงานของตอบคำถามสุขศึกษาพละศึกษาก็ยังได้เหรียญทอง
ค่ะ
ยังเข้าสู่ระดับประเทศอยู่
ค่ะ
เรื่องของการเป็นคู่คุณธรรมจริยธรรมก็ยังดีอยู่
ค่ะ
การอ่านผลกันได้ก็ยังดีอยู่
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นผู้บริหารที่เก่งเนี่ยบางทีอ่ะมันอยู่กับตัวเขา
ค่ะ
เมื่อเขาไปโรงเรียนจะ drop จะ down ถ้าน้องสังเกตดูแต่ผู้บริหารที่เก่งกว่าคือจะสร้างความยั่งยืนทิ้งไว้นะครับ
อืมใช่ใช่ใช่ค่ะ สร้าง ค่ะสร้างแบบแผนไว้
ใช่ พอหลังจากนั้นบ้านลงเข้เสร็จก็มาที่หลักสองสูตรวิทยาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ลองเอาทฤษฎีนี้มาก็มันได้ผลนี่อ่ะลองดูมัธยมบ้างแต่เผอิญหลักสองส่งเสริมวิทยาก็ลักษณะชุมชนก็ก็ใกล้เคียงกับบ้านลงเข้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทฤษฎีนี้มันก็เลยเหมือนกับว่าถูกมายกมาใช้โดยที่แทบไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรนะครับ ในสมการที่อาจจะปรับเปลี่ยนเล็กน้อยในเรื่องขององค์ประกอบชุมชนเท่านั้นเอง
ค่ะ
ก็จนกระทั่งมหาวิทยาลัย อ่ากรุงเทพธนบุรีนะครับ ก็เชิญพี่ไปบรรยายให้กับนักศึกษาปริญญาโทเนี่ยแหละ
ค่ะ
นะครับอ่าเมื่อจำได้ว่าเมื่อปีหก หกสามหกสี่นะถ้าไม่แน่ใจนะครับ
ค่ะ
ประมาณนั้นนะก็คือไปบรรยายให้กับนักศึกษาระดับปริญญาโท
ค่ะ
เนี่ยก็คือทฤษฎีสี่สร้างนี่แหละ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็จนกระทั่งก็แน่นอนหลักสองก็ก็ประสบความสำเร็จในตลอดสี่ปีที่อยู่ และจนกระทั่งมาโรงเรียนนี้ถ้านัดสังเกตดูวิธีการพี่ก็ยังเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ <laughs>
นะครับ ก็ยังเหมือนเดิมแล้วก็เนี่ยแหละก็คืออยู่ในแผนพัฒนาโรงเรียนที่น้องๆผู้บริหารเนี่ยน้องๆรองผู้อำนวยการก็รับรู้ตรงกันว่า
ค่ะ
พี่มาถึงปุ๊บพี่สร้างความเข้าใจกับพวกเรากับชุมชนกับทุกอย่าง
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
สร้างความเชื่อมั่นเห็นไหมพี่ซ่อมตั้งกี่อย่าง
ใช่ค่ะ
สารพัดนู่นนาทำนู่นทำนี่ปรับนักเรียน
<laughs> ใช่ค่ะ
นี่คือมา ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ในขั้นของศรัทธาแล้ว
ใช่ค่ะ
ซึ่งท่านลองสังเกตดูชุมชนเริ่มมองเราและโรงเรียนเราทั้งความศรัทธาของผู้ปกครองสังเกตจากปีที่แล้ว ยอดเด็กที่มาสมัครเรา เราไม่ต้องรับเพิ่มเราไม่ต้องรับรอบสองแล้วนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
มันก็จะดีเรื่อยๆ ต่อไปมันเหลืออีก step หนึ่งก็คือ สร้างความยั่งยืน
ใช่ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งสี่สร้าง มันไปพร้อมกันได้นะครับ
ค่ะ
มันไปพร้อมกันได้ แต่ความเข้าใจต้องมาก่อน
ค่ะ
และอ่ะความเชื่อมั่นความศรัทธาเนี่ยมันจะไล่ๆกัน
มันจะไล่มาเรื่อย
มันจะไล่กัน หรือในระหว่างความเข้าใจเนี่ย เราสร้างความเชื่อมั่นก่อนก็ได้
ๆค่ะ
ใช่ไหมครับ โมเดลนี้ในทฤษฎีเนี่ยพี่ถึงไม่เรียกเป็นโมเดลว่าเป็น step ไม่ใช่ เชื่อมั่นมันไม่ต้องหรอกเข้าใจหรอกมันสร้างมันทำไปก่อนได้
อืม
แต่ step เนี่ยที่ยั่งยืนมันคือจะมาอย่างนี้แล้วว่า เมื่อสร้างความเข้าใจแล้วเชื่อมั่นใจง่าย
ใช่ค่ะ
ศรัทธาก็จะยิ่งตามมานะครับ
ง่ายใช่
และยั่งยืนจะเป็นโจทย์ที่ ที่ที่จะต้องพิสูจน์ก่อน
ใช่ค่ะ
ว่ามันมัน มันจะดีไม่ดี มันก็ต้องดู ในอนาคตอย่างหลักสองเท่าที่พี่ประเมินดู ความยั่งยืนก็ยังเกิดขึ้นนะเขาก็ยังส่งได้และยิ่งผู้บริหารชุดใหม่ที่เข้ามานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ เข้ามาพัฒนาต่อกลายเป็นหลักสองตอนนี้ก็ก็ก็ถือว่าก็เป็นโรงเรียนที่ผลโอเน็ตก็ไม่ก็ยังอยู่ในระดับที่ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรื่องพฤติกรรมนักเรียนก็จะได้รับคำชมเชยจากชุมชน และเขาแถมว่า เขามีการพัฒนาที่ต่อยอดจากพี่ไปด้วย จนจนเหมือนกับว่ากลายเป็นว่าอุ้ยเขาทำได้ดีดีกว่าสมัยพี่ด้วยซ้ำมันมาจากอะไรนี่แหละมาจาก
ค่ะ ค่ะ
participate
ค่ะค่ะก็สำหรับแนวคิดสี่สร้างนะคะก็เชื่อมั่นได้ว่าไม่เพียงแค่พัฒนาแค่เพียงในโรงเรียนด้วยซ้ำนะคะเราสามารถใช้กับในองค์กรหลายๆองค์กรได้ด้วยนะคะก็ในวันนี้นะคะ ทางทีมงานนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านผู้อำนวยการราเมศรุ่งรวยศรีนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์สมุทรสาครเป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณค่ะและพบกันใน อี พี ต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ
ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับประเด็นในคำถามในวันนี้นะครับสำหรับท่านผู้บริหารในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับของโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์สมุทรสาครนะครับต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ขอบคุณครับวันนี้